สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพรสอนคอมพิวเตอร์ แต่วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของวัสดุและสมบัติของวัสดุค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดใบงานขึ้นมาเลย นั่นก็คือใบงานที่ สิบเก้า เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อทุกๆใบงานด้วยนะคะ อ่ะเราก็มาดูกันว่าใบงานที่ สิบเก้า เขาให้เราทำอะไรกันบ้าง อ่ะเรามาอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านชื่อวัสดุแล้วจำแนกสมบัติการดูดซับน้ำได้ และดูดซับน้ำไม่ได้ของวัสดุต่อไปนี้ ลงในตารางให้ถูกต้องค่ะ เราจะมาดูกันว่าคำที่เขาให้มาเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างกันนะคะเด็กๆอ่าคำแรกนะคะก็คือคำว่า ยางลบ อ่านตามคุณครูนะคะ ยางลบ คำที่สอง ฟองน้ำ ฟองน้ำ คำที่สาม หม้อ หม้อ คำที่สี่ กระเบื้อง กระเบื้อง คำที่ห้า ถุงเท้า ถุงเท้า คำที่หก กระจก กระจก อ่านตามทันไหมคะเด็กๆ อ่า เราไปข้อต่อไป คำต่อไปก็คือคำว่า สำลี สำลี หนังสือ หนังสือ คำต่อไปค่ะ ลูกโป่ง ลูกโป่ง คำต่อไป ขวดแก้ว ขวดแก้ว คำต่อไปค่ะ ร่ม ร่ม คำต่อไปค่ะ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี อ่านตามคุณครูนะคะ ตุ๊กตาหมี สองคำสุดท้ายค่ะ คำว่า ดินสอ ดินสอ คำสุดท้ายค่ะ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ อ่ะ เราก็มาอ่านคำที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะมา แยกกันว่า สิ่งวัสดุที่เขาให้มาเนี่ย วัสดุที่เขาให้มาเนี่ย จะ มีสิ่งไหนบ้างที่ดูดซับน้ำและไม่ดูดไม่ได้ไม่แล้วก็ไม่ดูดซับน้ำกันนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันแล้วก็ช่วยๆกันแยกกันไปนะคะ เราก็จะมาดูจากคำแรกเลยคำว่า ยางลบ ยางลบดูดซับน้ำได้ไหมคะเด็กๆดูดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ยางลบดูดซับน้ำไม่ได้ อ่าเราก็เอาคำว่ายางลบมาเขียนใส่ที่ กบตัวที่ดูดซับน้ำไม่ได้ อ่า เด็กๆเขียนเลยนะคะ ยางลบ อ่า เขียนให้สวยๆนะคะ อ่ะครูได้แล้วหนึ่งคำคำว่ายางลบอ่ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย อ่ะอันนี้จะตัวใหญ่ไปไหม อ่ะถ้าเด็กเขียนทันแล้ว เราไปดูข้อ คำต่อไปกัน คำว่า ฟองน้ำ ฟองน้ำดูดซับน้ำไหมคะเด็กๆดูดไหมเอ่ย ดูดซับน้ำนะคะเวลาเราเอาฟองน้ำไปจุ่มกับน้ำก็จะมีน้ำเกาะตัวอยู่ที่ฟองน้ำใช่ไหมคะเด็กๆอ่าก็เอาคำว่าฟองน้ำมา เขียนลงไป ฟองน้ำอ่า เขียนทันไหมคะเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยเผื่อเด็กๆเขียนไม่ถูกนะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เด็กๆจะได้ เขียนตามกันได้นะอ่ะฟองน้ำคุณครูทำให้ตัวใหญ่หน่อยจะได้เห็นกันนะ อ่ะคำว่าฟองน้ำ อ่ะมา ใครทำได้ทำนำคุณครูก่อนได้เลยนะคำต่อไปคำว่าหม้อหม้อดูดซับน้ำไหมคะเด็กๆดูดซับไหมเอ่ยหม้อเวลาเราใส่น้ำไป มันน้ำก็อยู่ในหม้อใช่ไหมคะแต่ว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้หม้อเนี่ยมันไม่ได้เป็นอลูมิเนียมเหล็กสแตนเลสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันไม่สามารถดูดซับน้ำให้อยู่ในตัวนั้นได้ใช่ไหมคะมันแค่ใส่ได้อย่างใส่น้ำได้อย่างเดียวใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวหม้อไม่ดูดซับน้ำก็เอาลงมาใส่ที่กบตัวที่สอง อ่ะก็มาใส่เลยพิมพ์เขียนเลยคำว่า หม้ออ่า ถ้าเขียนเสร็จแล้วก็ดูคำต่อไปเลย คำว่า กระเบื้อง กระเบื้องเป็นแผ่นที่เราเดินเหยียบกันที่บ้านใช่ไหมคะเด็กๆ บ้านใครที่ปูด้วยกระเบื้อง กระเบื้องดูดซับน้ำไหม ไม่ดูดนะคะเด็กๆ อ่า ก็ไปใส่กบ ใส่ในกบตัวที่สองค่ะ เขียนลงไป กระเบื้อง อ่า ทันไหมคะ ทำตามครูทันไหมเอ่ย อ่า คำต่อไป คำว่าถุงเท้า ถุงเท้าดูดซับน้ำไหมคะเด็กๆ เวลาเปียกเป็นไง ทำให้มันสามารถดูดซับน้ำได้ใช่ไหมคะ เวลาถุงเท้าเราเนี่ยไปเหยียบน้ำ น้ำก็ยังติดอยู่ที่ถุงเท้าใช่ไหม เวลาเราบิดน้ำเนี่ยน้ำก็จะออกมาใช่ไหมคะเด็กๆ เขียนลงไป ถุงเท้า มาคำต่อไปคำว่า กระจก กระจก กระจกดูดน้ำไหม ดูดซับน้ำไหมคะ ไม่ดูดนะเด็กๆ อ่า เวลาฝนตก หรือน้ำเปียกที่กระจกเป็นยังไง มันก็ไหลลงออกมาเลยใช่ไหม กระจก อ่า เขียนให้ถูกนะ คุณครูมีคำให้เด็กๆเขียนให้ถูกนะคะลูก กระจกเสร็จแล้วต่อไปสำลี สำลี ดูดซับน้ำไหมคะ ดูดซับน้ำ อ่า ไปไวๆเลย สำลี เสร็จแล้วไปที่คำว่า หนังสือ หนังสือดูดซับน้ำไหม ดูดเวลาเปียกเป็นยังไง เปื้อนหมดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ หนังสือ เอาต่อไปคำว่าลูกโป่ง ลูกโป่งดูดซับน้ำไหม ลูกโป่งดูดซับน้ำไหมคะเด็กๆ ไม่ดูด อ่า ไม่ดูดซับน้ำนะคะ อ่ะ เขียนลงไป ลูกโป่ง อ่า ลูกโป่ง ต่อไปคำว่าขวดแก้ว ขวดแก้วดูดซับน้ำไหม ไม่ดูด อ่า ใส่น้ำได้แต่ว่าไม่ดูดซับน้ำนะคะ ขวดแก้วใส่น้ำได้แต่มันไม่ได้ดูดซับน้ำนะคะเด็กๆ เอาต่อไปคำว่าล่ม ล่มก็ดูดซับน้ำไหม น้ำได้ไหม ไม่ได้ อ่า ล่มไว้กลางฝน อ่า ไม่ให้ตัวเราเปียกเนาะ อ่ะ ต่อไปคำว่าตุ๊กตา ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี ดูดซับน้ำได้ไหมคะ ดูดซับน้ำได้ อ่า ตุ๊กตาหน้ารถ อ่า ตุ๊กตาหมี อ่ะ เสร็จแล้ว อีกสองคำคำว่าดินสอ ดินสอดูดซับน้ำไหม ไม่ดูดนะจ๊ะเด็กๆ ดินสอมีไว้ทำอะไร ดินสอมีไว้เขียน อ่ะกระดาษทิชชู่ อันนี้ดูดซับน้ำแน่นอนใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะเขียนลงไปเลย อันนี้คำยาวๆ ใส่ข้างล่างเลย กระดาษทิชชู่ อ่า เป็นไงคะเด็กๆ ทำตามทันไหมคะ ส่วนที่ใครทำแล้ว อ่า ใครทำก่อนแล้วลองตรวจทานดูนะคะ เราจะ ไปดูแบบฝึกหัดใบงานอันต่อไปกันนะคะ คือใบงานที่ ยี่สิบ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย